ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ปัตตานีหนึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจมากมาย อย่างสถานที่แรกที่อยากจะแนะนำกัน นั่นก็คือมัสยิดกลางปัตตานี มัสยิดที่สวยงามและใหญ่ที่สุดในเมืองไทย สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีนายประสิทธิผลม่วงเขียว สถาปนิกกรมการศาสนาเป็นผู้ออกแบบ ซึ่งมีต้นแบบมาจากทัชมาฮาลประเทศอินเดียสำหรับลักษณะเด่นของมัสยิดแห่งนี้จะมียอดโดมสีเขียวขนาดใหญ่กลางอาคาร และโดมขนาดเล็กล้อมรอบทั้งสี่ด้าน อีกทั้งบริเวณด้านหน้าของมัสยิดยังมีสระน้ำที่ส่องสะท้อนแสงเงาของมัสยิดได้อย่างงดงาม และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์